ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่
เพลงนี้เป็นเพลงมัส
เวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
เพลงมัสวง
ตอนนี้นะครับ
หรือเป็นเพลง
บอสโจนะครับมีเพลงจะให้นักร้องร้องนะครับผม
ธีมวง ที่ใส่ในฤดูกาลคือสาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์อันนี้โบ๊ทเนาะ
เพลง สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์นะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ
โบ๊ท เพลงนี้เป็นเพลงมัสของวงเป็นเพลงเอกลักษณ์หรือทีมของวงนี่ต้องทำให้ดีต้องเฮ็ดให้ดีที่สุด แต่มีที่มีการประสานเสียงที่มีต่อมือนี้ขอเป็นลองร่วมฟังก่อน เพราะว่าเป็นการเจอกันครั้งแรกเนาะ ให้เนื้อไปท่องแล้ว เดี๋ยววันนี้ อยากจะฟัง ลองร่วมให้พ่อฟัง ลองดังๆได้เลยถ้าผิดพลาดจะบอกเองไม่ต้องกลัวผิดพลาด
บอกเลย เพลงนี้โคตรสุด
เพราะว่าให้ ทุกคนมีการบ้านประมาณอาทิตย์กว่าแล้ว
อืม
อัน บอกหนูเมื่อวานนี่ค่ะ
นะโบแม่บอ
หนูแก้วเมื่อคืน
เออ
ค่ะ
บอ
ปื๊ดดนตรีไหม
นี่อยู่ในกลุ่มหมู่ปะ อยู่ในกลุ่มผู้ก็เขียนบอกตั้งแต่
ที่แรกว่าท่านมีชื่อหนู
บ่โอ้สามันก่อนเอา
สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ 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 สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์
ไปก่อนเมื่อกี้ ลองดังๆนะไม่ต้องกลัวผิด เป็นการซ้อมไม่เคย
เต็มที่อลังการ
ตีลังกา
ดนตรีอลังการแดนเซอร์อลังการ เสียงสีเสียง
ป๋า เพลงโชว์ด้วย
อันนี้ขาดพี่ไพ่นี่ระบนคนเดียวเนาะ
แม่นค่ะ
ลองแบบมั่นใจเลย จะได้ฟังว่าคนไหนเพี้ยนเมโลดี้ไม่เพี้ยน
สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ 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 น้อยซอฟต์พาวเวอร์ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์
เอาให้มันตรงเมโลดี้ แต่ว่าเพี้ยนมันกับพ่อฟังนะว่าทุกคนมีต้นทุนอยู่แล้ว
บนเส้นทางหมอลำเดินย่างก้าวเดินกว่าสี่ทศวรรษประสบการณ์ศิลป์และศาสตร์พร้อมประกาศของดีบ้านเฮา เสียงพิณยังห่าวแกนยังเจ้าอยู่จนจนไผก็ลงมนต์จนก้าวขานเรื่องผลงาน 41 ปีที่สาวน้อยร่วมสืบสานสร้างสรรค์ผลงานลำเพลินโชว์ สาวน้อยสิพาโกอินเตอร์ โกอินเตอร์ บอสโจสิพาโกอินเตอร์ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ มาเด้อสิพาเด้อนางเด้อ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ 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 สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์
อ่า มันใจมันใจ
พี่น้องครับฝากนำครับวันที่ 26 นี้นะครับ ไปส่งสิทธิ์กันได้เลยครับ 149 บาท ครับซื้อได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจครับ
เสียงพิณยังห่าวแค้นยังเจ้าอยู่จนจนให้พ่อลงมนต์จนก้าวขานเรื่องผลงาน 41 ปีที่สาวน้อยร่วมสืบสานสร้างสรรค์ผลงานลำเพลินโชว์สาวน้อยสิพาโกอินเตอร์
โกอินเตอร์
บอสโจสิพาโกอินเตอร์ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ มาเด้อสิพาเด้อเด้อ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ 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 สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์
อ่า เป็นไงบ้าง ขอตรวจทานทีละคน
สุดยอด
ก็จะเขียนมาเข้ามา สาวน้อย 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 เออ ตรงนี้แหละถ้าร้องตรง ลองแรป
สาว
แมน
สาว
แต่สันดนตรีบ่ขึ้นผมลองบ่ถือง่าย
ฮะ
ผมเลยไปหลงไอดอลโชว์
ปีที่แล้วไอ้เดินโชว์ปีที่แล้ว
สาวน้อย สาวน้อย สาวน้อย
เอาตรวจพี่นนท์ก่อนอ่ะให้พี่นนท์
แล้วก็จะวนมาดี
ภาษาเลยเด้อ
โอ้ยตาย
สาวน้อยคือไปครับ ท่านไหนนี่
สาวน้อย
น้อยซอฟต์พาวเวอร์ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ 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 ซอฟต์พาวเวอร์ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์
เมโลดี้ตรงอยู่เอาโอมดูนี่
ถ้าไม่ดนตรี
พอรอเลย
ถ้าลองผมไม่ดนตรีไป
ต้องลองที่นี่เลยนะ
สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ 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 น้อยซอฟต์พาวเวอร์ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์
สาวสาว
สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์
ก็ต้องเรียน
คำว่าสาว
ก็ต้องเรียนเลยตรงเลย
สาวเลย
สาว
สาวน้อยเลย
ไม่ต้องเรียนไม่ต้องใส่ลูกคอพอเพลงมองเป็นเพลงบริบริลูกคอ มันเป็นเพลงที่ตรงๆเลย
ฟังจากรุ่นพี่ แชมป์ ดวลเพลงชิงทุน 45 สมัย
เพราะเพลงนี้ไม่ใช่เพลงหมอลำเพลงเป็นเพลงมาร์ชเพลงเปิดเพลงนี้
นี่
ใส่ตรงเลยสาวน้อยใส่เลยยังไงเลย ก็ต้องออก
ตรงเมโลดี้ตรงๆเลย
ใครไม่สาวมันจะเจิด มันจะเจิดไปที่อื่น
อยากเลย
เรียนมอง
สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์
แมนเห็นว่าดีม่วนก็เลย
สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์
มอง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 เดี๋ยว
เวอร์ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์
นี่มองนี่มองนี่มองมองนี่ ตรงเลย
มาแบบ เดี๋ยวเป็นมา
เดี๋ยวลูกความมาใส่เลย
สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ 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 น้อยซอฟต์พาวเวอร์
มันย้อน
สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์
โบดิ น้องพี่ฝ้ายมาแล้วเว้ยนึกว่ากลับบ้านไปแล้ว
ครับสวัสดีครับ
กลับไปแล้วกลับมาใหม่ ร่วมหยัดนะครับ เรื่องแหงบ่ล่ะ
แห่งยังว่าเขานั่งแห่งเลย
ตอนนี้พี่ชมนะพี่ลองทุกคนกิน กับบังใด พอสอบครับ
สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ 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 สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์
นี่เบอร์ตรงมันเบอร์แสงเลยใส่แบบ
มันเบอร์เล่า
มันเบอร์เล่ามันเบอร์มันมีสาย
สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์
ซอฟต์พาวเวอร์ ลองออกจริตของความ
อินเตอร์ไหม
อินเตอร์ของฝรั่งฝรั่งเลย
ออกมันออกช้า
มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์
โอเคครับพี่น้องก็จะประมาณนี้นะครับสาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์นะครับ ก็เดี๋ยวให้ พระเอกนางเอกเนาะซ้อมนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับพี่น้องปังๆรวยๆมันๆด้วยครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ